Random clip ค่ะ เขาจะได้รับกรรมอะไรจากการที่หักหลังเราในความสัมพันธ์นะคะ ก็ topic นี้มีคน ที่มาเปิดดวงส่วนตัวถามกันมาเยอะเลยว่าเออช่วย random ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็วันนี้ทำให้แล้วนะคะ เอออะไรนะ เขาจะได้รับกรรมอะไรจากการที่เขาเลือกที่จะหักหลังเราในความสัมพันธ์นะคะพญาครุฑกับนางกากีนะคะ พระนางสุรสวดีและเทพพระพุทธนะคะพญาครุฑกับนางกากีเนี่ยนะ มันเป็นในลักษณะที่ว่าถ้าครั้งหนึ่งอ่ะเขาเคยกระทำโดยการหักหลังคุณไป ไปมีบุคคลที่3อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลือกที่จะ หักหลังคุณ เทคุณออกจากความสัมพันธ์นะ บางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว มีลูกแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยก็ยังทำยังแบบว่าหักหลังกันนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาก็คือ เขาจะโดนคนที่เขาเลือกอะค่ะหักหลังกับเขาเหมือนกันนะ เขาเคยหักหลังคุณ เพราะฉะนั้นเขาก็จะโดนกระทำการหักหลังหรือสวมเขาเหมือนกันประมาณนี้ค่ะ พระนางสุรสวดีนั่นหมายถึงตัวคุณนะ ตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วถึงจะเหงานะ ถึงจะเหงาถึงจะเงียบ แต่คุณก็เป็นคนที่เก่ง เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่เก่งค่ะ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง จัดการอะไรอะไรต่างๆ ปัญหาต่างๆ ได้ด้วยตัวเองเพียงลำพังคนเดียวนะคะ แต่ดูว่าจะเหงาไปหน่อยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับคนคนนี้ค่ะ มันขึ้นเทพพระพุทธนะ แม่หมอมองว่ามันจะมีการกลับมาในความสัมพันธ์ค่ะ กลับมาตกลงเจรจากลับมาขอโทษกันแล้วกันนะคะ